ครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวลูกยุ่นพา อันพอยุ่นสิพาพี่พาน้องไปซื้อ บักสีดาไปซื้อข้าวสวนมาเลย ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตอนนี้แหละเดี๋ยวนี่รถหอดแล้วเดี๋ยวจะแวะเข้าไป ครับ เดี๋ยวพาไปคุยกับเจ้าของสวนพนำ ครับเดี๋ยวพอกันอยู่สวนเลยครับ
เรื่อยๆเฮาก็ห่อเรื่อยๆแต่ต้นนี้เป็น
มันได้ ครับแต่ว่าพอแต่เฮาเก็บมาแล้วเฮาก็ทำสาวเลยบ่ตัดเลยคือจังได๋
บ่
คือบ่เกี่ยว
ถ้า ตัวนี้คือแบบว่าด้นๆหนูสิเฮ็ดเทื่อหนึ่งมัน3 ปีหนูก็เลยเฮ็ดเนาะตัดสั้นทำสาวนี่
โอ้ตัดสั้นเลยเนาะ
ถ้าตัดสั้นจั่งซี้5 เดือน6 เดือนจั่งได้ห่อแต่ว่าถ้าเฮาตัดซอยแบบนี้นี่2 เดือนครึ่งเฮาก็ได้ห่อ เฮาสิเอาแบบใด
มันไปได้ดีบัดนี้
ก็แบบใดก็ดีหมดถ้าเฮาบ่อยากให้ต้นสูงแรงเฮาก็ทำสาวจั่งซี้
สมมุติว่าสมมุติ เฮาตัดปุ๊บนี่มันจักเดือน จังมันสิออกหน่วย
5 เดือน5 เดือนจั่งได้ห่อ แต่ว่าถ้าตัดกิ่งจั่งซี้นี่2
อ๋อ
เดือนครึ่งก็ได้ห่อเพราะว่าเขาสิแตกออก
อ๋อต้องตัดในกิ่งคันตัดต้นสิโดนแน่
จ้ะถ้าตัดต้นก็ทำสาวนี่เฮาสิตัดแต่ง
อ๋อ นี่รุ่นนี้มันจักปีแล้วสิดารุ่นนี้
ตั้งแต่ปี64เมษาปี64
64 3 ปีเลย
จ้ะ
4 5 6 7 6 8 3 ปี3 ปีกว่า4 ปี
3 ปีนี่ถ้าเฮาอยากให้มันสั้นเฮาตัดนี่ก็ได้นี่บ่พอมันแตกออกมาก็คือ
ตัด ตัดนั่นก็บ่ตาย
บ่มีตาย
อ๋อแล้วสิไปตัดต้นอยู่เรือนนะมันสูงแฮง
นี่นะตัดค่ะต้นนี้สิตัดสูงไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อ บัดแล้ววิธีบำรุงรักษาใส่ปุ๋ยอิหยังนี่หรือปุ๋ยคอกเฮาธรรมดา
ใส่ปุ๋ยคอกธรรมดานี่
อ๋อ
แต่อยากให้รสชาติดีอาจสิเป็นขี้ไก่แก้ว
อ๋อ
แต่ว่าก่อนสิเก็บเราก็ต้องเว้น3-4 มื้อแต่หนูบ่ได้เว้นเลยหนูย้านมันสุกแดด รสชาติเขาอาจสิเดาะลงไปหน่อยหนึ่งค่ะแต่ช่วงนี้ย้านมันสุกแดดเนาะก็ต้องแบบว่า
อืม
ให้น้ำเขาบ่อยแหน่ ปีนี้อาจสิห่อเต็มที่คิดว่าเฮ็ดระบบน้ำใหม่เนาะแต่ก่อนนี่สุกแดดก็
ว่า แบบนี้มัน ระบบน้ำหยดแม่นบ่คือจั่งใด
มินิสปริงเกอร์
ฮึ มันก็หมุนคือกัน
หมุนหมุนอ้อมนี่เดี๋ยวบัดเปิดหนูเปิดใส่มื้อมันก็แฉะจนเข้าร่องแม่นบ่
อืม
บัดนี้ก็2-3 มื้อหนูมาเปิดทีหนึ่ง บ่ได้เปิดซุมื้อ
เอาน้ำใดน้ำเจาะหรือน้ำประปา
น้ำเจาะบ่อบาดาลแล้วใส่โซลาร์เซลล์ค่ะ
อ๋อ มันบ่มีหน้ามันบ่มันเพิ่นเปิดไอ้ออกลูกตลอดแม่นบ่
ค่ะ
บ่มีหน้าคือแนวอื่น
แต่ว่าปีหนึ่งก็สิเป็น3รุ่นที่ว่าออกหลายๆช่วงไอ้มิถุนานี่เขาสิออกหลายแฮงแบบดกแฮงอะนะ
อ๋อ
แต่ช่วงนี้เขาก็ออกเรื่อยๆมา
อืม
มันมีมิถุนาแล้วก็ช่วง มกรากุมภานี่แหละค่ะเขาออกหลายนี่ครับ ปลานั่นเป็นพืชหงมีแห่งสิดกกว่านี้ต้นนี้มันเป็นพันธุ์หนักที่ว่าบ่ค่อยดกแต่ว่า กันหน่วยเขาดกกว่าเขาอาจสิสมบูรณ์นะ
คันมันดกเราตัดออก
จ้ามันต้องตัดออกอย่าให้เขาแก่ในต้นให้มันสุกคา ต้นมันสิไอ้แมงวันทองมาค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่สารเคมีเด้เราใส่เป็นชีวภาพ
อ๋อ
นี่คือหน่วยหลงๆแล้วนะ
นี่ครับพี่น้องซุยหมีซุยหมี
ขนาดห่อหลายก็ยังหน่วยใหญ่อยู่เลยค่ะ
บักซุยหมีเขาว่านี่
ซุยหมี่หรือว่าพันธุ์สายน้ำผึ้ง
พันสายน้ำผึ้งแต่ว่าใส่สีเหลือง
ไม่ใช่ค่ะสีขาว
อ๋อใส่สีขาว
ความดกของเขานี่ขนาดว่าตัดถิ่มมันก็บ่ดกปานใด หน่วยก็แค่ได้สอง
อู้ยดกจังสีนี่ครับมันใหญ่หมดนี่ เอ็นแข็งๆนี่ จูดินมับ
ก็ ดกหลายก็บ่ดีค่ะมันต้องมา คอยตัดออกอะค่ะ
อืม
นี่ก็แค่กิ่ง นี่ก็ได้แค่หน่วยเดียว
อืม
ก็ให้ตัดออกเลย
เสียดายบ่ตัดออกไม่จะได้
บ่ค่ะ
<laughs> ปฏิเสียดาย
<laughs> นี่ก็ได้หน่วยเดียว ถ้าเป็นเฟิร์นหงมีนั่นแฮ่งดกแฮงค่ะ
อืม
แต่ป่านนี้สิเป็นเฟิร์นหงมีกับหงตัวสือ
ตัวนี้ซื้อยังนะครับเอามามึง
อันนี้ซุยหมี่
ซุยมี
ซุยหมี่รสชาติเขาจะหวานกว่ากิมซุงเขาคล้ายๆ
อ๋อ เป็นแบบไร่เมล็ด แต่ว่าก็มีเมล็ดจะน้อย
มีน้อยน้อยกว่าตัวนั้นตัวนั้นสิเป็นชัยบาดาลชัยบาดาลหนึ่งอ่ะเขาสิมีเมล็ดกว่าตัวนี้แต่ความหวานตัวนั้นเขาสิหลายกว่า
อ๋อ อ๋อ คันมันเป็นหน่วยนี่จักเดือน
ก็พอห่อถ้าบ่ห่อนี่
นี่คันมันเป็นส่ำนี้แหละประมาณจักเดือนได้เก็บ
บ่กิน ถ้าเป็นส่ำนี้ห่อประมาณไอ้50วันหรือ60วันแต่ว่าช่วงหน้าแล้งจั่งซี้เขาอาจสิแก่เร็ว
คัน
อาจจะ 50มื้อ50มื้อก็ได้เก็บแล้วค่ะ
เอ้เฮา เอาใส่สปริงเกอร์บ่ได้บ่สปริงเกอร์ทั้งเทิงมันหมุนวินๆเลย
ค่ะได้ถ้าใส่แบบนั้นแฮ่งดีมันเผื่อมันสิบ่สุกแดด
อืมคือบ่ใส่ปานนั้นว่าซั่น
แต่กี้หนูก็ใส่บิดกันยุงแหละค่ะเผื่อมันสิทั่วเนาะค่ะเนาะ
นี่เด้ตัดทิ่มบ่นี่
ตัดถิ้มค่ะ
หัวแต่เสียดาย
เลยเวลาแล้วค่ะแมงวันทองเจาะบางทีมันเจาะเราบ่รู้
ว่ามันสุก ว่ามันสุกหรือบ่นะ
ถ้าแบบนั้นนั่นถ้าเราไปห่อบัดนี้มัน พอมันแก่แล้วมันก็สุกทางในโอ้มันก็มีหนอนทางใน
อืม เสียดายก็บ่ได้เสียดายก็ต้องเอาถิ่มคือเก่า
หนูต้องมาไล่ตัดออกแบบนี้ค่ะแม่ๆบ่ให้มันสุกแรง
โอ้คันมันสุกแล้วต้นมันสิล่อแมลงมา
นั่นหนูลงใหม่นั่น47ต้น สีม่วงก็มีเด้อค่ะ สีม่วงกำลังห่อ
โอ้ในสีม่วง
ไอ้
เออได้เดี๋ยวมาเป็นคนซิมคนแรกแล้วนี่ว่าซั่น
หน่วยสีม่วง
มันซื้อสีม่วงมันซื้อจังได
ศรีสะเกษ2มันมีหลายสายพันธุ์ค่ะแต่เอามาลงไอ้ศรีสะเกษ2
อืม
แต่ว่าสิเอาแดงอยุธยา3มาลง
เฮาไปได้พันธุ์มาแต่ไส
เข้ากลุ่มค่ะ เข้ากลุ่มคนปลูกฝรั่ง คนขายฝรั่ง
อ๋อ จัง
ถึงมันสิบ่
จังเบาต่อมนี่แกจะได
จ้ะอยู่กลุ่มเดียวกัน
อ๋อ
ต้องซื้อนาไอ้ที่มีสวนมีตัวต้นนะคะไม่งั้นมันจะถูกหลอกได้ ตัวนี้อะค่ะลงใหม่ ลงใหม่เป็นไอ้หงต้วนซื้อกับชัยบาดาล
อันตัวเจ้าถืออหย่างนั้น
อันนี้จะเป็นพันธุ์เฟิ่นหงมี่
เพื่อนหรือเฟิ่น
เฟิ่นหงมี่
เฟิ่นอ๋อเฟิ่นของมี
แต่ความแก่เขาอยู่ที่ 80%แล้วอยู่มันสิออกเปรี้ยวนี่แหละค่ะความแก่เขา
อ๋อ อืม
ก็สิกินหวานก็ต้อง80%
แต่ว่าคันเราถือไปปุ๊บเราบ่ทันได้กินมันไปวางไว้มันก็สิเพิ่มขึ้นมันสิขึ้นไปเรื่อยเฮ็ดจั่งใดคือแตงโมเฮ็ดจั่งใดมันสิอยู่ส่ำนี้
บ่ คือเก่า
อ๋อ
หากแต่ว่าถ้าสิให้เก็บได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์มันใส่กระใส่ในถุงกระดาษจังซี่นะไปล้าง
อืม
เป็นครึ่งเดือน
ให้ลองฟ้าตัวนี้เบิ่ง นี่บักเอียงซุยมี ครับเบิ่งซุยมีพี่น้องเบิ่ง
ไม่จังว่าใหญ่สุดหน่วย
เพิ่นว่า ใหญ่สุดยอดเลยบักซุยมี
อ๋อโอ้ยมันหลายอยู่ค่ะในต้นค่ะ
อู้ใหญ่หลาย แต่เบิ่งข้างในมันเป็นจั่งใดแต่มันหวานส่ำใดตัวนี้มันจักเปอร์เซ็นต์นี่รุ่นนี้
อันนี้ก็70 80แล้วนี่70%แล้วค่ะถ้า80สิขาวกว่านี้
เอารุ่นนี้
แต่ว่าต้นนี้เพิ่งจะหายน้ำรสชาติเขาอาจสิเดาะลงแหน่เลย
อืม
มันต้องเว้นน้ำก่อนปัด
มานี่มานี่มานี่ นี่บักซุยมีพี่น้อง
แม่เพิ่นเอาไปสั่งให้
เดี๋ยวจิกินเบิ่ง
พอ 3โลหรือยัง
เม็ดเข้าไป
พอดีเลย
แต่ว่าถ้าใช้บาดาล
เอาเก็บตำนี่พอดีเลย
จะเป็นสำหรับใส่แดงบ่ ใส่แดงตัวนี้อาจสิ80%ถ้าเป็นคนเฒ่าอาจสิมักอยู่แม่นบ่ นี่มันเกือบสุกแล้วเด้
ตัวนี้อิหยังตัวนี้
หงเป่าซื้อ
สุดยอดอยู่แล้วหงเป่าสือก็กินแล้ว
หงเป่าซื้ออันนี้ไก่สุกแล้วเด้อนี่ตัวนี้ไก่สุกแล้ว
โอ้ นี่หงเป่าสือพี่น้องตัวมันสิสุกโพดว่ะ
แม่นค่ะมัน80%
อืม
ตัวนี้เนี่ยใช้บาดาล
ไอ้เนี่ยใช่บาดาล
จ้ะ ใช้บาดาล
นี่ใช่บาดาลใส่ขาวพี่น้องนี่ไปกินเบิ่ง
เขาสิหวานกว่าซุยนี่ แต่ว่าใช้บาดาล
ตัวนี้ หวานน้ำต้นบ่หวานน้ำต้น
เอาบ่หวานเท่านี้หนูเราว่าแต่
แต่ตัวนี้มันบ่ทันมันบ่สุกมั้ง
ตัวนี้ความแก่
ครับพี่น้องหลังจากที่
มันยังออกกลิ่น
ไปคุยกับเพิ่นเรียบร้อยแล้วไปซื้อบักสีดาเรียบร้อยแล้วก็ออกมาแล้วตอนนี้
อ่อน โบราณออกฝาดๆหน่อย
ได้ความรู้หลายอย่างอยู่บักสีดาพันธุ์ใดมันแซ่บบ่แซ่บ
หงเป่าซื่อแซ่บกว่าหมู่
คันพี่น้องสนใจก็ แวะไปซื้อที่สวนได้เด้อครับเด้อสวนก็อยู่ตกบ้านในหิน
ตัวนี้
ทางทิศตะวันตก ครับไปก็จะเห็นสวนบางใหญ่อยู่ แต่เบอร์โทรบ่ได้ถามเพิ่นไว้ครับเดี๋ยวไปฮอดนั่นก็ถามหาเอา ถูกๆโลละ50 บาทโอ้หวาน ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ